บทที่ 27 การปรากฏตัวทางทีวี แน่นอนว่าฉันไม่รังเกียจที่จะให้เขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองโดยตรงของฉัน แต่ทำไมมันถึงต้องเป็นเช่นนั้น ประธานาธิบดีถามขณะดูข้อความบนหน้าจอ สีหน้าของเขาสับสนเล็กน้อย เสียงของเทพธิดาแห่งความยุติธรรมสามารถได้ยินจากหน้าจอ ตามประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้งของมนุษยชาติ เพื่อปกป้องคนหนุ่มสาวที่ยังคงอยู่ในการเติบโตของเขามาเป็นเวลานาน ร่างที่แข็งแกร่งเช่น คุณสนับสนุนเขาเป็นสิ่งจำเป็น ท่านประธานถอนหายใจหนักๆ แล้วถามว่าเหตุผลที่บุคคลนี้ต้องได้รับการปกป้อง อย่างน้อยก็บอกมาเถอะ ตามข้อตกลงของเรา ฉันบอกไม่ได้ แต่คุณไปถามเขาเองได้ นายพลจางที่อยู่ข้างๆเขาคิดเล็กน้อยแล้วถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยบอกระดับอำนาจของเขาให้เราทราบได้ไหม ดวงตาของประธานาธิบดีเป็นประกาย นั่นเป็นความคิดที่ดี จากมุมนี้พวกเขาสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเขาได้ โดยไม่ละเมิดข้อตกลงของเทพธิดาแห่งความยุติธรรม แน่นอนว่าเทพธิดาแห่งความยุติธรรมพูดว่า ระดับอำนาจของประธานาธิบดีคือ ผู้นำสูงสุดระดับอำนาจของนายพลจางคือ ผู้นำสูงสุดได้รับอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลนี้ ระดับอำนาจส่วนตัวของกู่ชิงซานคือ ผู้นำสูงสุด ประธานาธิบดีคายน้ำชาที่เขาดื่มทั้งหมดออกมาด้วยความประหลาดใจ เทพธิดาแห่งความยุติธรรมพูดอีกครั้ง ชีวิตของกู่ชิงซานกำลังถูกคุกคามในขณะนี้ ขอให้ท่านประธานาธิบดีจัดเตรียมการ แค่พูดก็ไม่สามารถหยุดคนจากตระกูลไปได้ ประธานพูดในขณะที่เขาพยายามจะสงบสติอารมณ์อีกครั้ง โดยใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปาก เทพนักสู้จาง โปรดไปส่วนตัวเถอะ ถ้ามันใช้เวลานานเกินไป ฉันเกรงว่าเขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป จู่ๆฝ่ายสหพันธรัฐก็ดึงประธานาธิบดีอีกคนมาจากไหนไม่รู้ก็ได้ ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาเป็นคนแบบไหน เมื่อกู่ชิงซานมาถึงทำเนียบประธานาธิบดีก็มีงานหนักอยู่แล้ว ภายในห้องทำงานของประธานาธิบดีมีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่ยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนของเมืองหลวง เมื่อมองจากระยะไกลเขาดูเหมือนชายชราธรรมดาธรรมดา ผมหงอกพลางรำลึกถึงวันเวลาอันรุ่งโรจน์ของเขา ท่านประธานบุคคลดังกล่าวถูกนำกลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว นายพลจางกล่าว ประธานาธิบดีฟื้นคืนสติของเขาทันที ออร่าบนตัวเขาเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเคร่งขรึม แต่มีเกียรติ เขามองดูกู่ชิงซานอย่างตั้งใจ แล้วพูดด้วยรอยยิ้ม สวัสดีฉันควรเรียกคุณว่านักเรียนกู่หรือคุณกู่ดี อัญญประกาศคู่ ฉันถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว เรียกฉันว่าคุณกู่ก็ได้ กู่ชิงซานกล่าว ถ้าอย่างนั้นคุณกู่ฉันพาคุณมาที่นี่ตามคำขอของเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ฉันหวังว่าคุณจะไม่รังเกียจ ประธานาธิบดีกล่าว ฉันไม่รังเกียจที่จริงแล้ว ฉันต้องขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ กู่ชิงซานกล่าวอย่างจริงใจ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขายังอยู่ในช่วงการเติบโต หากเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเกินไป เขาอาจจะไม่สามารถจัดการพวกมันได้ ไม่ต้องพูดถึงเขาใช้พลังของคนคนเดียวเพื่อเผชิญหน้ากับตระกูลขุนนางทั้งหมด2ตระกูล แน่นอนว่ามีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องไปยังอีกโลกหนึ่ง เขาคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปซ่อนตัวที่นั่น และกลับมาหลังจากผ่านไป1ชั่วโมง หลังจากนั้นเขาทำได้เพียงออกจากเขตฉางหนิงและสหพันธรัฐเท่านั้น ประธานาธิบดียิ้มแล้วถามอย่างจริงจังอีกครั้งว่า คุณกู่ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้เหมาะสมหรือไม่ แต่ในฐานะประธานาธิบดีของสหพันธรัฐ ฉันต้องรู้ว่าทำไมคุณถึงได้รับความสนใจอย่างมากจากเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ไม่เคยมีมาก่อนที่เทพธิดาจะจริงจังกับพลเมืองอายุ 17 ปีเช่นนี้ เช่นนี้ตอนนี้ฉันต้องยืนยันว่าการดำรงอยู่ของคุณจะไม่เป็นอันตรายต่อสหพันธรัฐโดยรวม ง่ายมาก กู่ชิงซานกล่าว โปรดเชื่อมต่อกับเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ฉันอยู่นี่ได้ยินเสียงผู้หญิงเคร่งขรึม ทั้งสามคนมองไปรอบๆ และพบว่าโทรศัพท์ของกู่ชิงซานสว่างขึ้น เทพธิดาแห่งความยุติธรรมมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลทุกชนิด ดังนั้นทั้งสามจึงไม่แปลกใจเลย กู่ชิงซานคิดเล็กน้อยแล้วพูด โปรดแสดงสิ่งที่เราทำให้ท่านประธานาธิบดีและท่านแม่ทัพดูด้วย พลเมืองกู่ชิงซานโปรดยืนยันการอนุญาตของคุณ ฉันอนุญาต เป็นเรื่องปกติที่จะแสดงให้พวกเขาเห็น เพราะไม่กี่วันต่อมาหลังจากที่เครื่องจักรเสร็จสิ้นการทดสอบ มันก็จะถูกส่งไปยังซูเซียเอ๋ออยู่ดี เมื่อถึงเวลานั้นย่อมมีแสงสว่างอย่างแน่นอน เขาแค่แสดงให้ประธานาธิบดีดูก่อนกำหนดเล็กน้อย ในประวัติศาสตร์ประธานาธิบดีคนนี้มีบุคลิกที่น่านับถือ การปกครองของเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน หากมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา กู่ชิงซานก็ไม่รังเกียจที่จะแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรที่ล้ำหน้าของยุคนี้ เกี่ยวกับเกมที่จะเริ่มต้นในอีก1 ปีต่อมา เมื่อถึงเวลาก็ควรเตรียมตัวเมื่อเขาต้องการยืมอำนาจของประเทศ ด้วยวิธีนี้ก็จะมีคนตายน้อยลงมาก หน้าจอปรากฏขึ้นต่อหน้าทั้ง3คนเผยให้เห็นกรอบรบนางฟ้าเพลิงที่อยู่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ นี่คืออะไร นายพลจางจ้องมองหน้าจออย่างใกล้ชิด ดวงตาของเขาไม่ต้องการที่จะพลาดรายละเอียดแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากกรอบรบทั่วไปเล็กน้อย ประธานาธิบดีสวมแว่นตาและประเมินอย่างจริงจังเช่นกัน อนุญาตโหมดสาธิต อนุญาตการสาธิตระบบอาวุธรูปแบบที่1กู่ชิงซานพูด ได้รับอนุญาตแล้วการสาธิตเริ่มต้นขึ้น เทพธิดาแห่งความยุติธรรมตอบ 10 นาทีต่อมา เปิดห้องทำงานของประธานาธิบดีทุกคนต่างยุ่งวุ่นวายเตรียมประกาศข่าวสด นายพลให้ฉันยืมเขาสักหน่อยเถอะ พนักงานหญิงที่แต่งตัวทันสมัยกล่าว เป็นแขกของฉัน ฉันจะรออยู่ข้างนอกโทรหาฉัน เมื่อสิ่งต่างๆกำลังจะเริ่มต้น จางซ่งหยางตอบ กู่ชิงซานถูกผู้หญิงคนนั้นพาตัวออกไปทันที และนำไปวางไว้หน้าโต๊ะแต่งหน้า ผู้หญิงคนนั้นมองเขาเล็กน้อยแล้วพยักหน้า ดูหล่อพอสมควร แต่สำหรับโอกาสแบบนี้ ถ้าเป็นทางการกว่านี้อีกหน่อยจะดีกว่า เธอหยิบแปรงปัดแป้งทำให้กู่ชิงซานมีสีบนใบหน้าของเขามากขึ้นเล็กน้อย และสั่งให้เธอช่วยเตรียมชุดสูททางการ2-3ชุด และอีกชุดหนึ่งเพื่อเตรียมเนคไทต่างๆ มาเถอะเราจะเลือกอันที่เหมาะกับคุณที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจในครั้งแรกที่พวกเขาพบคุณ เธอพูดอย่างตื่นเต้น กู่ชิงซานถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจ และนั่งลงเพื่อให้หญิงสาวทำตามที่เธอต้องการ บนตึกระฟ้าด้านนอกทำเนียบประธานาธิบดี เทพนักสู้จางซ่งหยางพ่นซิก้าของเขาอีกครั้ง เช่นนี้เป็นวิธีเดียวที่เขาจะสงบสติอารมณ์ได้ ในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพบก นักศิลปะการต่อสู้ระดับเซียน เขาได้เห็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากมายในชีวิตของเขา แต่เขาก็ยังไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของเขาได้ วิทยาศาสตร์แบบนี้ เทคโนโลยีกรอบรบแบบนี้ ไอ้โง่ ทำไมพวกเขาถึงอยากฆ่าเขา จางซ่งหยางส่ายหัว ทันใดนั้นเขาก็จำอะไรบางอย่างได้ จึงหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรไปที่หมายเลข1วันนี้มีงานสังสรรค์ครอบครัวกันมากใช่ไหม ดีมาก เปิดทีวี รอประธานาธิบดีประกาศอย่างเป็นทางการ จำไว้ว่าทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อรักษาความเป็นมิตรกับคนที่อยู่ข้างๆประธานาธิบดี เป็นพันธมิตรของเขา ถ้าเป็นไปได้ ให้ตายเถอะพยายามพาเขามาโรงเรียนนายร้อย ขณะที่เขาวางสายก็มีอีกคนโทรมา หืม ราชาแห่งท้องทะเลเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่รู้ จริงๆ ฉันไม่ได้ปิดบังอะไร ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร 15 นาที ต่อมาประธานาธิบดีของสหพันธรัฐได้ประกาศอย่างเป็นทางการ โดยถ่ายทอดสดไปยังสหพันธ์ทั้งหมด เขาอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ของสหพันธรัฐ โดยแสดงความเคารพต่อวีรบุรุษมากมายที่เสียชีวิตในสนามรบ จากนั้นเขาก็เริ่มพูดถึงช่วงเวลาที่เขารับราชการในกองทัพ โดยอ้างถึงการรำลึกถึงสหายร่วมรบที่เสียชีวิต และในที่สุดก็ประกาศความช่วยเหลือและการดูแลเด็กกำพร้าในสงคราม ทันใดนั้นกู่ชิงซานก็ถูกเชิญให้ขึ้นเวที สหพันธรัฐปฏิบัติต่อทหารผ่านศึกและสมาชิกในครอบครัวที่เหลือของทหารที่เสียชีวิตเป็นอย่างดี โดยสังคมโดยรวมเคารพทหาร เพราะทุกคนรู้ดีว่าหากไม่มีทหารในแนวหน้าเสี่ยงชีวิต ก็จะไม่มีความสงบสุขในสหพันธรัฐ ประธานาธิบดีเองก็ให้ความเคารพเช่นนี้ จะยิ่งปรับปรุงภาพลักษณ์ของเขาในสายตาพลเมืองเท่านั้น เทพธิดาแห่งความยุติธรรมยืนยันในที่เกิดเหตุว่ากู่ชิงซานเป็นลูกชายของสหายเก่าคนหนึ่งของประธานาธิบดี เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ต้องสงสัยอีก อีกเพียง 20 วันก็จะเป็นวันครบรอบการก่อตั้งสหพันธรัฐ 300 ปี ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนไว้อาลัยต่อการจากไปของทหารในสนามรบ และให้กำลังใจสมาชิกครอบครัวของพวกเขา เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ปกป้องบ้านของเราอย่างเงียบๆ เพราะพวกเขาสมควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ บนหน้าจอหลักที่บาร์ขณะที่สุนทรพจน์ของประธานาธิบดีเสร็จสิ้น การถ่ายทอดสดก็จบลง ให้ตายเถอะ เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในข้อหาฆาตกรรม ทำไมจู่ๆเขาถึงได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีสหพันธรัฐในตอนนี้ล่ะ เฟิงฮั่วเต๋อพึมพำ แอนนาพูดว่า เห็นได้ชัดว่าเพราะสหพันธรัฐพบเขา ถ้าจำไม่ผิดนี่คงเป็นมาตรการปกป้องของเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่พวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดาและไม่เคยอยู่ในสนามรบ เมื่อแอนนาเปิดบันทึกส่วนตัวของกู่ชิงซาน ข้อมูลภายในก็เปลี่ยนไปแล้ว เดิมทีพ่อแม่ของกู่ชิงซานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ต่อมากลับถูกสังหารในสนามรบ มีเพียงเทพธิดาแห่งความยุติธรรมเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงบันทึกส่วนตัวเช่นนี้ได้ แอนนากล่าว อะไรนะ เขาเป็นลูกชายของเทพธิดาแห่งความยุติธรรมหรืออะไรสักอย่าง เฟิงฮั่วเต๋อเอียงหัวยังคงสับสนมาก แอนนาทุบโต๊ะด้วยความโกรธลุกขึ้นยืนเพื่อออกไปข้างนอก ฝ่าบาทพระองค์จะเสด็จไปไหน เฟิงฮั่วเต๋อถาม ฉันเห็นเขาชัดเจนก่อน และพวกเขาก็กล้าขโมยเขาไปจากฉัน แอนนารีบออกไป